นี่ท่านผู้ชมครับเห็นไหมนั่นอยู่ข้างหลังนะครับทำงานกลางแดดกันเลยนะ เครือตรงกลุ่มที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็คือเครือข่ายมรดกทางศิลปวัฒนธรรมโคกปราสาทตำบลกระเทียม ซึ่งแต่ละท่านเนี่ยนะครับก็มาจากองค์กรใหญ่องค์กรเล็กต่างๆจากตำบลกระเทียมนะครับคอยดูว่าประธานเนี่ยนะครับมาจากไหนบ้างนะครับประธานของทวกจุงกะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
แน่นี่พี่ทวกเนี่ยนะครับเป็นประธานเครือข่ายมรดกทางศิลปวัฒนธรรมคุณอะไรครับพูดดังๆ
คุณ เลครับ
คุณเรชื่อจริงว่า
ดำริครับ
ดำรินามสกุล
ขายเจ๊กครับ
คลายเจ๊ก
ครับ
คลายเจ๊กนะครับอยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านด่านเจริญครับ
ด่านเจริญนะเป็นเขยและเป็นลูกบ้านด่านเจริญ
เป็นเขยครับ
จริงๆแล้วเป็นคนบ้านไหนครับจริงๆแล้ว
คนกาญจนบุรีครับ
คนการช่างทอผ้าวันนี้มาแทน
ครับ คุณบันเทิงว่องไว
ว่องไวอาจารย์บันเทิงว่องไวไม่อยู่นะครับเป็นครูสอนดีที่หนึ่งบ้างชั่วโมงเอ้ยบาง
กาย
พี่กาย
กายยศดี
ที่โมเธอเอ้ยนี่
ผมมายกศาลาทำนี่
มาช่วยยกศาลานะครับจริงๆแล้วนะครับเป็นชาวบ้านนะครับไม่ได้เป็นสมาชิกไม่ได้เป็นต้องบอกแนะนำไปแล้วพี่ชายคุณบันเทิงพี่ชายอาจารย์บันเทิงคุณบุญทันเนี่ยเป็น
ทำ ยกศาลา ครับ
จริงๆแล้วเป็นสมาชิกเครือข่ายมรดกทางศิลปวัฒนธรรมตั้งแต่ปี 49 นะครับมีแค่4คนนี้นะปี 49 ประดิษฐ์ ดีรอบบุญทัน ว่องไวบันเทิงว่องไวแล้วก็คำพันธ์บุญจันทร์นะครับ
ประยาม บุญช่วย
ประยาม บุญช่วยนะครับหรือว่าคุณแปรพยายามเป็นประธานศูนย์กันตรึมเชื่อมใจสายใยรักมาตรงนี้เป็นกรรมการของเครือข่ายมรดกทางศิลปวัฒนธรรมสวัสดีครับพี่ แน่ผู้อาวุโสท่านหนึ่งนะครับตรงนี้ท่านจริงๆไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพวกเราเลยนะครับแต่ว่างานนี้ท่านมานะครับจริงๆเราก็เลย นะครับเราก็เลยเรียกท่านว่าเป็นที่ปรึกษาก็แล้วกันนะครับเพราะท่านเป็นผู้ที่ทำอะไรก็ทำเลยนะครับไม่เคยเหนื่อยกับเราเลยนะครับเนี่ย พี่พินีเนี่ยดูนะพี่พินียิ้มให้กล้องหน่อยจ้ะ พี่พินีทำหน้าที่อะไรบ้าง
คนเก่ง
ปลูกต้นไม้
ครับ
วิ่งเต้น
อุ้ยปิ้งเต้น
วิ่งเต้นไถทอดต้นไม้
อ๋อครับทีนี้คุณละอองหันหน้าคว้ายิ้มให้หน่อยยิ้มสวยที่สุดเลยนะครับมาจากเครือข่ายอะไรที่บ้านศูนย์อะไรนะ
ศูนย์วัฒนธรรม กันตรึม
เชื่อมใจสายใยรัก
เชื่อมใจสายรัก
ชื่อนี้นะครับประดิษฐ์ตั้งเองนะครับประกอบเตรียมเรือนสวยครับสวยตอนนี้พูดให้ฟังก่อนนะครับถ้ามีโอกาสได้เห็นแน่นอนนะครับน้องแซมอยู่หมู่อะไรนะ
ม.6 ครับ
นะครับเป็นตัวแทนของเยาวชนนะครับแล้วก็ตอนนี้ได้รับการโปรโมทก็คือแต่งตั้งนั่นแหละครับให้เป็นประธานกลุ่มทอผ้าไหมเนาะ
รู้สึกดีใจที่เรามาได้อยู่จุดตรงนี้
สบายใจจะได้ช่วยงานกุศล
จะได้รักษาดูแลปราสาทคนท่องเที่ยว
พี่นนท์เนี่ยเป็นเหรัญญิกของเครือข่ายกระบวนองค์กรชุมชนตำบลกระเทียม
จ้าจ้า
นะครับเป็นเหรัญญิกกระบวนองค์กรชุมชนตำบลกระเทียมแล้วก็เหรัญญิกของกองบุญคุณธรรมเพื่อจัดสวัสดิการชุมชนตำบลกระเทียมด้วยนะครับพี่นวลเนี่ยแล้วก็ทีมงานหลักๆในหมู่บ้านก็คือทีมงานกลุ่มสตรีสมุนไพรนะครับอย่าลืมหากท่านจะร่วมกับเรานะครับติดต่อพวกเราได้เลยนะครับสวัสดีจ้า
ค่ะติดต่อได้เลยจ้า
โอเค